ชอบอวดรูปของพ่อตา
ครับ
พ่อตาชอบอวดรูปพ่อตา
อันนี้อันนี้คือคุณพ่อตา
พ่อตาคุณคุณพ่อตาเอ่อ พลตำรวจตรีนายแพทย์วิเชียรสุนทรสิริ
อืม
ยังอยู่ยังอยู่ยังว่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ ไหวในหลวงครับไม่ไหว
เอาว่าในหลวงโอเคในหลวงครับผม
ไหวพ่อตาด้วยครับเออ
อ่าพ่อตาด้วยเพราะว่าเป็นพันเป็นเป็นภาพที่ตอนที่คุณพ่อได้รับพระราชทานยศนายพล
ตอนเป็นพลตรีขึ้นเป็นพลตรีใช่ไหมครับ
ตอนอาตอนขึ้นเป็นพลตรี
อ๋อก็มี
ก็นายหลวงเป็นคนแบบว่าแปะกระบี่ให้
อือหือ
คือคุณพ่อจะแบบ
ตื่นเต้นมากประทับใจ
เหมือนเป็นเกียรติของตระกูลด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นผมมีใครที่เป็นญาติได้แบบนี้ผมก็ต้องเอาลูกขึ้นมาขึ้นเหมือนกันนะนะเป็นเกียรติให้กับก็เป็นเกียรติ
อะไรอย่างเงี้ย เวลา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 ที่ผมได้คุยกับคุณพ่อเรื่องของการรับใช้เบื้องยุคลบาทเงี้ยคุณพ่อจะพูดด้วยความมีความความสุขตาเป็นประกายทุกครั้งแล้วก็จะแบบ happy อ่ะ
อืม
เพราะเราอ่ะเราอ่ะเราเราอยากจะไปยืนอยู่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นใกล้ๆพระองค์ท่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  ไม่มีโอกาสคนอย่างเรา
ไม่มีโอกาสเพราะผมเคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านใกล้สุดอ่ะ อยู่ข้างหน้าตรงที่แบบพระองค์ท่านตอนตอนที่เสด็จลงตรงสีหบัญชรอ่ะ
อ่า
เออที่แบบว่าเออแบบพอพระสงฆ์นิกรมาต้อนรับกันเป็นแบบหมื่นๆอ่ะ
อ่าอ่าคุณคุณไปนั้น
ไปด้วย
จริงป่ะ
ทรงพระเจริญอยู่ไกลๆก็เห็นพระองค์ท่านอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอื้อ
น้ำตาไหลริน
โอ้โหเหลือเหรอจบเลย เสียความเป็นชาย <laughs> เอาเดินกันต่อ
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องน่าอายอยากให้บอกให้เด็กสมัยนี้บางคนไม่รู้ไม่รู้ถึงว่าท่านทำอะไรให้กับประเทศบ้างนะ
อ่ะผม โอ้โหท่านทำเยอะมาก
นะ
เป็นพระราชกรณียกิจเออว่าท่านแบบเออไปลงพื้นที่ทำนั่นทำนี่กินงานทำก็โหผมได้ทำงานที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านในโครงการต่างๆนะครับผมเป็นโครงการในพระราชดำริเนี่ยนะครับผมก็แบบได้ศึกษาเรียนรู้เยอะแยะมากมายและผมก็ชอบเสมอและผมก็เชื่อว่าไม่มีพระองค์ไหนในโลกนี้กษัตริย์องค์ไหนที่จะได้คำคำนี้คือเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทำงานหนักที่สุดในโลกเนี่ย
อืม อืมพบประชาชนทุกที่จริงๆอ่ะ ครับ อืม อืม ใช่
พระองค์ในหลวง
โอ้จริง
พระองค์เดียวเท่านั้นจริงๆ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงเขาเรียกว่าเป็น
ๆบุกถึงห้องบุกถึงห้อง
ห้องนอน
ห้องนอนเลย
มันจริงๆแล้วผมสำหรับผมผมไม่ไม่ได้ถือว่ามันเป็นห้องนอนนะจริงๆแล้วมันคือห้องทำงานทำงานเสร็จปุ๊บล้มตัวลงนอนเลย
คุณทำงานดึกๆเหรอ
โอ้โหตีสอง
ทั้งวันจริงป่ะเดี๋ยวคุณมีออฟฟิศนี่คุณเปิดบริษัทนี่
นี่แหละคือข้างบ้านของผมนี่แหละคือออฟฟิศ
เนี่ยนะออฟฟิศคุณ
ออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้
เอาแล้วพนักงานไปไหนหมดอ่ะ
ทำงาน work at home
แล้วก็ส่งงานมาที่ศูนย์กลางตรงนี้
ใช่แล้วและประชุมกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
แล้วก็เป็นการทำงานที่ work อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนได้อยู่กับครอบครัว
ใช่ ถูกต้องแล้วมีความสุข
แต่ว่า มีความสุขด้วย
แต่คือคุณต้องมีความรับผิดชอบกับหน้าที่ของคุณนะ
อืมแล้วเราจะควบคุมเขาได้ยังไงอ่ะ
อืม หมายถึงว่าแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าพอไปกันอ่ะส่งเมลส่งเมลเช็คงานพรึบถ้าผิดต้องทำต้องแก้ใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนไหนก็คุณต้องแก้แก้งานอยู่วันนี้
เดี๋ยวนี้ต้องส่งงานมาเดี๋ยวนี้
ใช่แล้วต้องแก้งาน เพราะว่าคุณไม่สามารถทำตามที่แบบ commit กับไว้ไว้กับเราได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
แสดงว่าเขาต้องมีการบริหารจัดการที่ดีมากๆเลยนะ
ดีมากพนักงานทั้งหมดสิบกว่าคน
ทุกคนทำงานที่บ้านหมด
ใช่แล้ว
มีมาตรฐานชีวิตที่ดีหมดทุกคนเพราะได้อยู่กับครอบครัว
ดี happy อยู่กับครอบครัวใช่ครับ
แล้วก็ทำงานในที่สถานที่ของตัวเองมันก็มีความสุขการคิดงานต่างๆนานามันก็มา
ถูกต้อง ถูกต้องเต็มที่กันไปเลย แต่พอถึงแบบอ้าวประชุมมารวมตัว
อืม
brainstorm กันคิดงานออกทำงาน ทุกวันนี้ก็ทำอย่างเงี้ยมาสองปีกว่า
บริษัทเป็นไงครับ
จะเดินรุ่งเรืองครับ
เนี่ยเป็น business model อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย
มันก็แล้วแต่คนนะ
ก็สำหรับบริษัทเล็กๆ
ใช่
ที่เป็นเรียก เอส เอ็ม อี ก็ได้
อ่า เอส เอ็ม อีก็ได้
อ่า เอส เอ็มอี เล็กๆ
ใช่
ก็ที่ทำให้พนักงานทุกคนมีความสุขในการทำงานแล้วก็ให้ผลงานที่ดีนี่เราก็เห็นอ่าเป็นเรื่องราวชีวิตความรักของคุณทีนสราวุธ
Hall of Fame
Hall of Fame
นะฮะ
เดี๋ยวจะมีอันนี้มีงานแต่งงานนี่ตอนนั้นนี่
มีงานแต่งงานนี่งานแต่งงาน
นี่ตอนนั้นคุณยังดูเด็กมากเลยนะ
พอแต่งงานมาชีวิตหกปีผ่านมาเครียด <laughs> ทำงาน
ไม่แต่แต่แต่ก็คือหน้าตาคุณเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยน
เป็นเด็ก อ่าไม่ค่อยเปลี่ยน
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมรู้จักคุณมาคุณก็อย่างนี้มาตั้งแต่แรกรู้จักตอนทีมเอเกรดเอเดียวอันนั้นหล่อมากอันนั้นหล่อมากแต่ตอน
อ่าฮะ ครับ <laughs> โอ้ยบอกไปถอยหลังทำไมผมชอบมากผมยาวๆน็อตเกนเนี่ยใช่เลย <laughs>
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันแต่ตอนนั้นคุณทีนั่นหล่อมากๆเลยนะแต่
เออ โอ้ขอบคุณขอบคุณ
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่หล่อยังหล่ออยู่แต่เพียงแต่ว่าดูภูมิฐานดูภูมิฐานขึ้น
มันท้วมขึ้นภูมิฐานขึ้นเมื่อก่อนผอมจริง
เมื่อก่อนผอมหล่อเลยแบบอันนี้ก็เป็นโซนดูหนังดูหนัง
เออ ใช่ครับผมก็เนี่ย entertain ตรงนี้เต็มที่เลยครับ อือฮึ
อืมแล้วก็มี
<laughs> จริงๆแล้วมันคือมันคือของพวกเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมอะไปซื้อมาจากที่อีเกีย
อ่าหุยโอ้โหยาวเหมือนกันเออเออเออ
เมกะบางนาจริงๆแล้วมันคือเอามองคือมันคือใบไม้
อ่า
ใบไม้อันนี้นะครับเอาไว้สำหรับเขาเรียกว่าเวลามีเตียงเด็กอะเตียงนอนเตียงเด็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยก็เอาเสียบไว้ตรงหัวเตียงแล้วเหมือนแบบครอบเตียงแล้วก็มีไฟเป็นแบบไฟเต่าทองเล็กๆ
อ่า อ่า
เป็นเด็กอะเล่นอะแล้วผมเห็นกับเมียก็บอกว่าแม่ น่ารักอะ เอาไหม ตอนแรกซื้อมาแค่อันเดียว ซื้อไปซื้อมาเมียบอกว่า
ฉันร้อนฉันนอนแล้วฉันร้อนแดดส่อง
พี่จะเอาด้วย <laughs> ก็เอามาใส่กันสองคนเลยอย่างงี้ตลกเลยเงี้ย
<laughs> ฉันเอาด้วย เออตลกเลย
ตลกตลกนี่ตลก
อะไรเนี่ยอยากเป็นครอบครัวเต่าทอง
แต่เขาน่ารักดูดิเห็นไหมมันมีเป็นใบไม้น่ารักกระต่ายดูดิแล้วก็นอนอยู่ข้างใต้อย่างเงี้ยแล้วก็ดูหนังกันน่ารักกระต่าย
เออ เออน่ารักน่ารักน่ารัก
แอบไปดู ไม่ไม่ไม่น่ารักปัญญาอ่อน
น่ารักดีก็ห้องนอนเล็กกระทัดรัดอยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆสองคนนะ
อ่ะก็ต้องนอนอะไรอย่างงี้ ใช่แล้วครับผม
อันก็จะเป็นโซนของห้องน้ำห้องเสื้อผ้าอะไรกันไปนี่เอ้า
ใช่ใช่แล้ว
นี่คุณทำงานตรงนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ของผม
อ๋ออันนี้ของคุณ
อันนี้ของผม
อันเนี้ยของภรรยาคุณ
อันนี้ของภรรยา
ทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกัน
นี่คือบริษัทเล็กๆชื่อ
บริษัทเล็กๆเอเฟอรี่
รับทำอะไรบ้าง
โอ้โห
ทุกอย่าง every
เขาเรียกว่าใช้คำว่า สามร้อยหกสิบ องศา Marketing One Stop Service
เรียกได้ว่าสมมุติผมมี product อะไร ทำอะไรไม่เป็นเลยมีแต่ product มีแต่ของเดียวก็ปรึกษาคุณทีนได้
เราคิดให้ ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ว่าเราเป็น
ทุกอย่าง
Creative Agency ด้วยเราคิดให้ว่าโอเคเนี่ย
อืม
Product ชิ้นนี้เนี่ยมันควรจะต้องทำอะไรบ้าง คือเราพยายามจะบอกกับทางลูกค้าว่า ถ้าจบกับเราที่เดียว มันจะทำให้ Key Message ที่คุณพูดออกไปเนี่ย
มันเป็นทิศทางเดียวกัน
ถูกต้องถ้าเกิด
ราคาถูกลงด้วย
ถูกต้อง
อืม
พอลูกค้าครั้งแรกที่มาร่วมร่วมงานกับเราครั้งแรกๆตอนแรกก็จะไม่เชื่อใจก่อนว่าเฮ้ยจริงเหรอปกติต้องคุยนั่นนี่นู่นหลายๆเจ้าอะไรเงี้ยแล้วตัวเองก็เสียเงินเยอะแยะมากมาย
อืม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  อืม
แล้วก็แม้ไอตัวของ key message ที่ออกไปก็พังก็เพี้ยน
อืม
แต่พอลองทำกับเราแล้วทุกวันนี้ลูกค้าบางคนอ่ะสองปีก็ไม่หนีไปไหนก็ยังอยู่กับเราเออมี
ก็ยังอยู่
product อะไรใหม่ๆมาเฮ้ยทีนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยทำนี่ทำนี่ต่อไปต่อไป ซึ่งเหมือนแบบว่าเราไปตีโจทย์ให้เขาแตกได้เลยแล้วเขาก็เลยเชื่อใจเราอะไรพวกนี้
เออดีดี ดีดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณ
ทำประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะ
จ้า
ผมอยู่ห้องคุณนานกันไปผมเริ่มเริ่มขนลุกแล้วเราออกเถอะ
นู่น
<laughs> ผู้ชายสองคนอยู่ห้องเดียวกัน
นั่นหน่อยไหม
แล้วก็มีเตียงมดแดงตรงนี้ <laughs> ไม่ไหว
เอาไปดูห้องอื่นห้องอื่น
ไปไปดูไปดูนี่
โอ้โหคุยนานๆเนี่ยกะซะหน่อยนะพลาดเลยนะฮะ
I decided to update my groove. Partying hard, staying on the move. Playing it cool, taking them as they come. Not rushing into love with anyone.